สวัสดีครับ SEEL Play Channel นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการค้นหาร้านแก๊สที่เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เพื่อวางแผนในการไปใช้สิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการค้นหานั้นก็สามารถค้นหาได้ง่ายผ่านทางเว็บไซต์เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าร้านแก๊สในพื้นที่ใกล้บ้านของท่านนั้น รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่านะครับผมไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ถุงเงินกรุงไทย .com นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกนะครับสามารถแตะเข้ามาได้เลยนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะมาอยู่ในหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับอันดับแรกนะครับให้เรามาเลือกพื้นที่จังหวัดที่เราต้องการจะค้นหาร้านแก๊สที่รับบัตรสวัสดิการกันก่อนนะครับก็แตะไปตรงนี้นะครับปึ๊บ สมมุติว่าผมต้องการจะค้นหาในพื้นที่จังหวัดยกตัวอย่างเช่นนครราชสีมาแล้วกันนะครับปึ๊บเมื่อเราเลือกจังหวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามาดูทางด้านล่างตรงนี้นะครับให้เราเลื่อนมาทางซ้ายนะครับเลือกไปที่สิทธิสวัสดิการก๊าซหุงต้มนะครับแตะเข้าไป ต่อมานะครับระบบก็จะแสดงผลการค้นหาร้านค้าที่รับสิทธิสวัสดิการก๊าซหุงต้มในพื้นที่จังหวัดที่เราเลือกนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมเลือกเป็นพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งพบทั้งหมดนะครับ19 รายการนะครับหรือว่า19 ร้านค้านั่นเองนะครับผมสำหรับวิธีการดูนะครับว่าร้านค้าไหนใกล้พื้นที่เราหรือเปล่านะครับอย่างร้านนี้นะครับผมจิรัตแก๊สนะครับอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมานะครับสำหรับช่องทางการรับชำระเงินนะครับก็จะมีรูปสัญลักษณ์รูปแก๊สแบบนี้นะครับผมหมายความว่าร้านแก๊สนี้นะครับสามารถรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการได้นะครับผมซึ่งมีให้เลือกหลายร้านค้าเลยนะครับผมเราสามารถเลื่อนดูได้นะครับผมว่าร้านค้าไหนนะครับอยู่ใกล้พื้นที่ของเรานะครับผม สมมติว่าเป็นร้านนี้แล้วกันนะครับผมเราต้องการจะดูว่าร้านค้านี้นะครับอยู่ตรงพื้นที่บริเวณใดนะครับเราสามารถแตะเข้าไปเพื่อดูแผนที่ได้นะครับแตะเข้าไป เมื่อเราแตะเข้ามาแล้วนะครับก็จะมาอยู่ในหน้าข้อมูลของร้านค้าร้านนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับจะบอกถึงช่องทางการชำระเงินโครงการสิทธิสวัสดิการก๊าซหุงต้มด้วยนะครับผมเราสามารถเลื่อนขึ้นมาดูได้อีกนะครับ และด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลของทางร้านค้านะครับผมซึ่งจะบอกถึงตำบลอำเภอแล้วก็จังหวัดของทางร้านค้านะครับและเราสามารถแตะเข้าไปดูได้นะครับเพื่อเราจะดูเส้นทางการเดินทางไปยังร้านค้าได้ด้วยนะก็แตะเข้าไปที่รูปตรงนี้นะครับ เมื่อเราแตะเข้ามาแล้วนะครับเราก็สามารถซูมเข้านะครับผมซูมออกเพื่อดูตำแหน่งที่ตั้งของทางร้านค้าที่เรากำลังจะไปใช้สิทธิ์ที่ทางร้านแก๊สนั่นเองนะครับผม สามารถซูมเข้าซูมออกดูได้เลยนะครับหรือว่าเราต้องการจะดูภาพ location จริงนะครับว่าร้านค้านี้นะครับหน้าตาของร้านเป็นยังไงนะครับก็ให้เรามาแตะที่รูปตรงนี้นะครับปึ๊บ เราจะเห็นกับ location ของทางร้านค้านะครับเดี๋ยวขอขยับไปปึ๊บนึง โอเค น้ำมงแก๊สนะครับผมร้านนี้นะครับผมเราก็ดูนะครับว่าเส้นทางการเดินทางที่เรากำลังจะเดินทางไปยังร้านแก๊สเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เราจะได้เดินทางได้ถูกนะครับผมอย่างร้านนี้นะครับผมก็รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับเดี๋ยวขอกลับไปที่เว็บไซต์อีกครั้ง และเว็บไซต์นี้นะครับยังสามารถค้นหาร้านค้าอื่นๆได้อีกด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ Point Pay นะครับหรือว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับหรือว่าร้านค้าที่รับสิทธิ์สวัสดิการประชารัฐนะครับหรือว่าสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั่นเองนะครับเราก็สามารถค้นหาได้จากเว็บไซต์นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สิทธิ์สวัสดิการก๊าซหุงต้มนะครับแล้วก็ร้านค้าที่รับเป๋าตังเปนะครับผมหรือว่าการชำระผ่านทางพร้อมเพย์นะครับแล้วก็ร้านค้าที่จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล80 บาทนะครับเราก็สามารถค้นหาได้จากเว็บไซต์นี้ได้เช่นกันนะครับซึ่งเป็นการค้นหาร้านค้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินนั่นเองนะครับผมและสำหรับร้านค้าใดนะครับผมที่ต้องการจะสมัครเข้าใช้งานแอปพลิเคชันถุงเงินนะครับก็สมัครได้ผ่านทางเว็บไซต์นี้ได้เช่นกันนะครับโดยให้มาแตะที่คำว่าสมัครร้านค้าถุงเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมได้จากหน้าเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถแตะเพื่อทำการสมัครเข้าใช้งานแอปพลิเคชันถุงเงินได้จากเว็บไซต์นี้ได้เช่นกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการค้นหาร้านแก๊สที่รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับผมซึ่งท่านก็สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์ร้านแก๊สที่อยู่ใกล้พื้นที่บ้านของท่านได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็มาแนะนำกันประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆจากช่อง SEAL Play Channel นะครับขอบคุณครับไว้เจอคลิปหน้าครับ